ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะลงฮานอยให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง ฮานอยมื้อวานนี่สูตรมันบ่เข้ากันเนาะมันก็เลยบ่ถูกมื้อนี้มันเข้ากันได้พี่น้อง ฮานอยมื้อนี้เข้ากันมื้อแลงนี่แหละวันที่11มื้อแลงวันที่11จ้า พาเบิ่งฮานอยพี่น้องเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้นี่คือดอกดกดีแท้นี่นะแดงอุดมทรัพย์ด้วยนี่พี่น้อง แดงอุดมทรัพย์ค่ะโอ้ออกดอกดีเว้ย มาน่ะโอ้ปีนี้ออกดอกหลายรอบนี่ ฟังเสียงนกธรรมชาติฮ้องพี่น้อง กุ๊กกุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกู อยู่เทิงต้นหมกม่วงพุ่น เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเลขฮานอยกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงเนาะ เที่ยวบางยาเนี่ยมันเข้ากัน61เนาะพี่น้องมันก็มาเข้า61ลางของปกติได้อพี่น้อง แต่ว่า0660ไปเข้าพิเศษ บ่แม่นไปเข้าไอ้ VIP ไปเข้า VIP พี่น้องพี่น้องสิเล่น3น้อยก็ได้เด้อทั้งบนทั้งล่าง คันมองได้ขายเป็นบาทเป็นหยังเนี่ย อันนี้มันซื้อเทื่อละโตเทื่อละครึ่งสินะพี่น้องมันเป็นเงินหลายก็เลยเล่นเฮ็ดแต่ปกติเล่นอย่างเดียวเลย เฮ็ดแต่ปกติเล่นก็เข้าปกตินี่แหละพี่น้อง คันผู้ใดสิกัน3น้อยก็ใส่ไปเลยบ่เป็นหยังค่ะ ถือ2 3เด้งก็แห้งดีเห็นบ่ล่ะมันก็เข้าอยู่เด้มันเข้าอัน นั้นเด้มื้อวานนี่ เข้าพิเศษพร้อมเด้ที่ว่ามือออก61ล่างอ่ะ โอ้ยบ่แม่นเข้าฮานอยเข้าไอ้นั่นเข้า VIP 60น่ะเข้า VIP รอบนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วค่ะพิเศษ บ่แม่นปกติไอ้ปกติอิหยังก็ ปกติเฮ็ดไว้แล้ว บอนข่อยก็เน่าเบิดพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกมันเป็นไม้แบบ ตะกี้เฮาก็เฮอน้ำเพิ่นเนาะซื้อมาหลายๆ มาปลูกไว้เด็กก็บ่ใครหัวซาดอก ทั้งพี่ก็งามอยู่พี่น้องทั้งพี่ ล้างมือก่อนจับบอลล่ะ จับบอลแล้วก็ล้างมือก่อนพี่น้อง หาเกือบใส่ข้างหนึงบ่พอจะอยู่ทางใดเบิดบ่ โพดบ่พี่น้องดอกไม้ เอาน้ำของกินเหลือมาแล้วมาเทใส่ บำรุงไว้ล่ะพี่น้องเอ้ย สวยไหมคะสวยไหม ไปเบิ่งฮานอยพี่น้องเบิ่งฮานอย เบิ่งความสวยความงามแล้วก็ไปเบิ่งฮานอย ก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะ ต้นวาสนาเห็นปะ เอากิ่งมันมาเลยพี่น้องเอากิ่งมาเสียบที่ต้นวาสนาเห็นปะ น่ะ มักดอกเขามันหอมนะพี่น้องออกม่วงๆแล้วก็เป็นพั่วลงมาโอ้ยหอม ต้นใหญ่ไว้บ่ มีหลายอยู่ดิพุ่นน่ะข้างนอกพุ่นในผ้าเบิ่งข้างนอกพี่น้อง ถ้าเบิ่งข้างนอกข้างนอกพุ่นทางวัดพุ่นวะกฐินมือกสิมาแล้วทางวัด เด้ เด้ต้นวาสนา <laughs> นี่ตัวนี้งาม สิได้เอาเกี้ยวมาเกาะอยู่พี่น้อง เกี้ยวเกาะเกี้ยวดึงออก ห่มเบิดเห็นปะ เกี้ยวเดเข้าไปเกาะเลย พุ่นเศรษฐีขอดก็อยุลุมพุ่นเศรษฐีขอด เห็นปะ เกี้ยวมาเกาะเกี้ยวมาเกาะหอดอันเงินไหลมาดังตัวพี่น้องพุ่นน่ะซื้อมาแพงๆเห็นบ่ งามบ่ มันฝนไหลก็บ่ได้มาหัวซ่าเนาะพี่น้อง พาเบิ่งฮานอยแล้วพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆเบิ่งให้จบให้แน่คลิปน่ะอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้แน่เด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะพี่น้อง คลิปใดที่ไม่มีโฆษณาลงก็เบิ่งให้แน่ มีหวยดีๆเอามาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าบ่ซื้อผู้เดียวบ่ถือผู้เดียวดอกพี่น้อง ถือตลอดอยู่ ถือตลอดอยู่พี่น้อง ถือนำคำปินบ่ พุ่นแตนแตนแตนไปละแตน มาจับหมองนี้ได้เจอแต่แตนพี่น้อง แตนเขาก็บ่ยอมแพ้มันดอกแตนนะ นี่ก็คอยจัดการเอาห้างมันออกนั่นละ โอ้ยขอแห้ง เอามาจากบ้านหลังพุ่นดินี่พี่น้อง เอามาจากบ้านหลังพุ่นแล้วก็มาปลูกลงนี้ เอามาซ้ำใส่ต้นกระถางไว้แล้วมันก็ขึ้นเบิดมันอีหยังข่อยนี่ โคตรแท้ โอ้ โอ้ เบิ่งฮานอยพี่น้องเบิ่งฮานอยก่อน เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ก่อน โอ้โทโทโทป้าหญ้า สางป้าหญ้าพี่น้องเบิ่งได้มือนี่ สางออกจากต้นวาสนานี่แหละ เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศยามมื้อเช้า อยู่ในหมู่บ้านพุ่น อันนี้อยู่ทงนาพี่น้อง คักบ่ เอ้าโทษเด้อพี่น้องเด้อ ดิน คักคัก ไม่เครือนะ เอาก็ไว้ข้างนอกพี่ละเต็มอยู่ข้างนอกพี่ละบาทนี่ ย่านงูเนาะ แต่ว่างูมันบ่เข้ามาดอกพี่น้องหมาหลาย โอ้ต้นวาสนาข่อยงามๆแมงไม้เอ้ยยังก็อันเครือไม้ โคตรบ่โพดบ่ ได้เวลาแล้วบ่พี่น้อง ไปเบิ่งเลขไป หน้าเขามาดึงไม้ ใครเรียละเห็นต้นแล้วบัดนี้หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นอยู่ข้างในคุณพี่น้อง สี่ต้นห้าต้น ห้าต้นอยู่วัดสนาน่ะปลูกเอาห่ม ปลูกเอาห่มค่ะพี่น้อง ล้างมือก่อนจ้าแป๊บหนึ่ง โอ้ย ไปเบิ่งเลขพี่น้อง ฮานอยฮานอยฮานอยมือแรงเด้อพี่น้องเด้อ มันจะออกก่อน ออกก่อน สองทุ่มครึ่งอยู่หรอก มาแล้วจ้ะมาแล้วแคปหน้าจอเลยจ้าเพื่อการเป็นการไม่เสียเวลาจ้ะ โปรดฟังทางช่องกันนะคะเนาะคำเตือนจ้า คำเตือนทางช่องยายคำปิ่นให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณค่ะ เอาให้เบิ่งงวดก่อนพี่น้องเมื่อคืนนี่แหละเมื่อคืนนี้ที่11 คืนวันที่10ได้พี่น้อง อันนี้ฮานอยวันที่9ค่ะพี่น้อง เข่า61คือมันเข่ากันไง เข่า61กับ60พี่น้อง มันก็เลย ที่เว้าให้ฟังอ่ะนะได้ตัวนี้แหละ เมื่อคืนนี่นี่พี่น้องออกเมื่อคืนนี่เด้อนี่เด้อ ปกติ67017อันนี้ VIP เนาะ VIP อันนี้พิเศษจ้ะพี่น้องอันนี้พิเศษ อันนี้ VIP ออกตัวนี้เขาเอาตัวนี้22มีบ่นี่67011นี่บ่มีบ่11มันดึงเกียรมันเป็นอันนี้เนาะมันเป็นอันนี้เกือบพิษเด่น2กับ3เด่นก็ไม่มา เด่น2กับ3ไปเขาพิเศษเนาะอันนี้ก็79442โอ้พี่น้องขันจากเอาอัน3น้อยก็เอาเลยเด้อพี่น้องเด้เด้มาเขา VIP เด้42เด้ซื้อเลขให้กลับพร้อมเด้อจ้าเด้อบทลางมากตัวใดก็คาดเอาคันว่ามันหลายนะงวดนี้มีแล้วล่ะพี่น้องงวดนี้มีแล้วมีแล้ว อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่เอาอันนี้ที่11นั่นแหละแต่บ่เอาลงอันนี้เด้พี่น้องแคปหน้าจอเลยจ้าแคปหน้าจอฮานอยฮานอยวันที่11จ้ามื้อนี้ล่ะค่ะ10คู่คือเก่าแต่ว่าเน้นให้แบบเก่ากับที่ว่าออก61อ่ะเด้อพี่น้องนี่แบบเดียวกันเลยมันเข้ากัน2คู่คือเก่ามื้อนี้เด้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่หั่นเอาจบคลิปไว้แค่นี้แหละพี่น้องนับแคปหน้าจอเด้อฮานอยเด้อฮานอยมือแรงเด้อปกติจ้าปกติปกติเขาอยู่ไสเขาคือว่าได้เขียน ปกตินั่นแหละพี่น้องแคปบรดมือแรงนี่แหละเอาไปซื้อเลนพี่น้องส่วนสิฮอดเลขลาววันที่13วันจันทร์เนาะส่วนสิฮอดวันที่นั้นวันจันทร์เลขลาวเขาเล่นฮานอยไปก่อนเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางจ้าบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ลงเป็นแนวทางซื่อๆสวัสดีค่ะ ฝากทั้งช่องนี้เด้อจ้าช่องน้อยๆนี่ล่ะจ้า